อ่ะและสวัสดีทุกคนกันด้วยนะฮะวันนี้อยู่กับผมสี่นะครับ และวันนี้เราอยู่กับเกมใน Roblox นะครับ ใน map เบาสมองอย่าง map Dinosaur Escape นะครับ เนื่องจากผมไม่ได้ลงคลิปมาสี่วันแล้วนะฮะ ก็ต้องขอทำคลิปหน่อยนะครับ แล้วก็ในเกมนี้นะครับ ค่อนข้างเบาสมองนะฮะ แล้วก็ เออเออเฮ้ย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 แล้วก็มันเป็นเกมที่ให้เราขี่ไดโนเสาร์นะครับ แล้ววิ่งไปเรื่อยๆนะฮะ แล้วก็เจ้านี่พาเรามา save ตรงนี้นะครับ แล้วก็พาเลยมา เอาแล้วมันพาผมไปนี่ละ โอเค ก็เกมนี้นะครับ เป็นเกมสบายๆนะครับ ให้เราวิ่งไดโนเสาร์นะฮะ เพื่อ up level นะครับ ก็ชิลไปนะครับสำหรับเกมนี้ โอเค ก็เมื่อกี้เจ้านั่นพาผมไปเงี้ยนมานะครับ โอเค เราจะมาดูนะครับ ว่าเกมนี้มีอะไรกันมั่งนะฮะสำหรับเกมเบาสมองของเรา แล้วก็ไดโนเสาร์ผมนะฮะ เหมือนจะหายไปแล้วเออแต่ตอนนี้เรา rebirth ได้แล้วนะครับ เงื่อนไขในการ rebirth นะครับ คือเลเวลสิบห้านะครับ แล้วก็ speed หนึ่งจุดห้า เค เนาะก็เมื่อกี้ผมพ่วงใครพ่วงไปกับใครไม่รู้นะครับ ก็ rebirth ไปเลยรอบนึงนะ เราจะมาดูกันนะครับ ก็อันนี้เป็นออร่านะครับ ใช้ ยี่สิบห้า win อ๋อ ออร่า ออร่าจะบวก speed ให้เรานะครับ เอาแล้ววิธีขี่ไดโนเสาร์นี่ขี่ยังไง วิธีขี่ไดโนเสาร์ผมไม่รู้นะครับอ๋อแต่นี้กดเคลมได้เราเคลมไปเลย อันนี้ก็มีรางวัลออออนไลน์นะครับ online reward อ๋อ ถ้าเลือกไดโนเสาร์แล้วน่าจะเลือกตรงนี้นะครับนี่ ใช่ไหมอ๋อ มันขึ้น Equip Pet นะครับ แต่ว่า เอ่อทำไมทำไมมันไม่ให้ผมขี่อ่ะเออเหมือนผมจะ bug นะครับ ต้องรีตัวละครก่อน เอออ้าวไดโนเสาร์หาย เอ้ยไดโนเสาร์กูหาย โอเค แล้วตรงนี้นะครับ จะมีที่ฝึกนะฮะ เราสามารถมาฝึกได้นะครับ ให้กับไดโนเสาร์ของเรา ก็ผมไม่รู้นะฮะว่าน้องเขาหายไปไหน ตอนนี้ก็เราอยู่ที่เลเวลเจ็ดนะครับ มี หนึ่งพัน ก็ rebirth รอบต่อไปนะครับ ใช้เลเวล สามสิบ นะครับ แล้วก็ เราต้องเลเวลสามสิบ นะครับ ถึงจะ rebirth ต่อได้เนาะ อ๋อ แล้วเราสามารถ custom speed ได้นะฮะ ว่าใช้เท่าไหร่ โอเค เดี๋ยวผมว่าผมออกเข้าใหม่ก่อนนะครับ โอเค ทุกคน ตอนนี้ผมกลับมาแล้วนะ น้องไดโนเสาร์ของเรากลับมาแล้วนะครับ ตัวที่เราใช้คือเจ้าตัวนี้ น้องค่อนข้างน่ารักนะฮะ เดินได้รอบละสาม speed ถ้าเราอยากได้ speed เร็วขึ้นเราก็ต้องมาฟาร์มตรงนี้อะเนาะ นี่น้องก็จะฝึกไปนะครับ ตรงนี้ผมใช้ได้ไหมอ๋อ ตรงนี้ใช้ได้นะครับ ตรงนี้ใช้ได้ เฮ้ย หรือเปล่า ใช้ไม่ได้นะครับ speed ยังไม่ถึง อันนี้นะฮะ จะได้รอบละหนึ่งคูณหนึ่ง speed นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะฮะ จะได้คูณสอง speed ใช่ แต่ก็ยังใช้ไม่ได้ อันเนี้ย อันนี้ก็ยังใช้ไม่ได้นะครับ ยังไม่ปลดล็อก ก็น่าจะต้องปลดล็อกตรงนี้ก่อน โอเคเดี๋ยวเราจะเอาสักเลเวลสิบนะครับ แล้วลองวิ่งไปกันดูนะฮะว่าน้องจะวิ่งไวแค่ไหนนะครับ แล้วตอนนี้ผมก็มี win แค่ศูนย์นะ เราสามารถซื้อนี้ได้นะครับ คูณสอง speed ด้วยราคาสาม Robux แต่ผมเหลือแค่สิบสี่ ก็ยังไม่ซื้อนะครับช่วงนี้โอเค ตอนนี้เลเวลสิบแล้วนะฮะ เราจะมาดูกันว่าน้องจะเร็วแค่ไหนนะ ก็วิ่งไปเลยเอ่อความเร็วน้องก็ได้แค่นี้นะครับ แล้วก็มาผ่านด่านแรกนะฮะ นี่ อ๋อแล้วก็มีเพลงนะครับ ไม่รู้ว่าเพลงติดลิขสิทธิ์ไหมเออเอาใหม่นะฮะ เอาใหม่ ก็เมื่อกี้ผมพลาดนะครับ มา ไปเลย เราสามารถเลือกได้นะครับ ว่าจะเอาหนึ่ง win หรือว่า restart โอเค เรา restart นะครับ เอาหนึ่ง win นะ โอเค เดี๋ยวเราวิ่งอีกรอบหนึ่งนะครับ อันนี้คือสอง win นะครับ forever ก็เป็น game pass เนาะ รับไม่ได้ โอเค ออม ผมน่าจะวิ่งผ่านไปได้อยู่นะฮะ เลยวิ่งไปเลยวิ่งไปเลยเกือบไม่ทันนะฮะ เราสามารถมาตรงนี้ได้นะครับ ก็โอ้ยโอ้ยหลบผีหลบผี ผีน่าจะเร็วค่อนข้างเร็วนะครับ เราจะเอาสาม win ไปก่อนนะ แล้วเราจะปลดล็อกตัวใหม่นะครับ เป็น เจ้า ตัวอะไรก็ไม่รู้นี่มาเลย เออน้องค่อนข้างน่ารัก ทีเดียวนะฮะ หน้าตาน้องก็จะเป็นแบบนี้เลย ค่อนข้างเจ๋งนะครับ ต่อไปนะฮะสิบห้า win คือเอ่อไทรเซราทอปเวอร์ชันหุ่นยนต์นะครับ แล้วก็หนึ่งร้อย win นะครับ จะเป็น เอ่อคาโนซอรัสละมั้ง ผมไม่รู้ โอเค มางั้นเราจะวิ่งฟาร์มตรงนี้นะครับจนกว่าเลเวลจะสิบห้านะฮะ ก็จัดไปยาวๆอ่าแล้วเราสามารถรับรางวัลออฟไลน์ได้นะครับ แล้วก็รับมาเลย ตอนนี้เรามีห้าสิบสอง speed อ่าแล้วเหมือนจะมีคนมาชวนให้เราพ่วงไปกับเขานะครับ แต่เลเวลเขายังน้อย อ่าโอเค ตอนนี้นะครับ เราเลเวลสิบเก้าแล้วนะฮะ เราจะลองวิ่งไปดูกันเลยนะครับ ว่าจะ รอดจากตรงผีหรือเปล่านะ ปึ๊บกระโดด กระโดด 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 อ่าเราวิ่งไปเลยนะครับ อุ๊ยโอ้เกือบนะฮะเกือบ วิ่ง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 แล้วเราจะรอเจ้าตรงนี้ลงมาก่อนนะครับ แล้วก็จะวิ่งไปทีเดียวเลยนะฮะนี่ แล้วเราก็จะวิ่งผ่านเจ้าผีไปเลยนะครับ น่าจะทันแหละ ทันแหละ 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 อุ้ยช้าจังเลยผี อู้โอเค เรามาถึงตรงนี้แล้วนะครับ ข้างหน้านะฮะเป็นปลากัวเออ เหมือนจะให้เราไปทางนี้นะครับ อุ้ยว้าล่วง เอ่อเมื่อกี้ผมล่วงนะฮะก็ข้อผิดพลาด เราผิดพลาดกันได้โอเคเรามารับ speed ตรงนี้เพิ่มกันดีกว่า ห้าพัน speed ตอนนี้ก็เลเวลยี่สิบห้าแล้วนะครับ ไป เงี้ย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  มาเลย อันนี้นะฮะจะได้สิบ win นะครับแล้วก็ เราจะลองปลาครัวไปก่อน ปุ๊บ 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 ปุ๊บปุ๊บ กระจอก เอ่อ ข้างหน้านะฮะเป็นเอ่อก้อนหินกิ้งได้นะครับ โอเค ปุ๊บ พอหินไปแล้วนะฮะเราก็จะขึ้นมาบริเวณนี้ ก็ไม่เท่าไหร่ เดี๋ยวเรามาหลบตรงนี้ก่อนนะครับให้หินลงมา ปึ๊บ เรียบร้อย ตรงนี้นะครับจะได้สามสิบห้า win แล้วตรงนี้ล่ะคืออะไร อ๋อตรงนี้มีผีนะครับผีค่อนข้างเร็วนะฮะ ผมคิดว่าตรงนี้น่าจะยังไม่ไหวเพราะฉะนั้นเราจะกลับไป เอา win กันก่อนนะครับสามสิบห้า win เรียบร้อยตอนนี้เรามีทั้งหมดห้าสิบเก้า แล้วก็รับ speed เพิ่ม ตอนนี้เราตันที่สามสิบแล้วนะครับเรา rebirth ได้แล้ว rebirth เลย อ๋อแล้วพอ rebirth นะครับเราก็จะเริ่มใหม่ ต่อต่อไปนะฮะจะใช้ win ทั้งหมดสิบห้า win นะครับแล้วก็หนึ่งร้อย win เนาะก็ซื้อเจ้าตัวนี้มาก่อนเลยนะครับสเตโกนี่ แล้วก็วิ่งฟาร์มเวลไปยาวๆอ่าผมใช้คูณสอง speed ได้หรือยัง ยังไม่ได้นะครับเราต้องปลดล็อกด้วยห้าร้อย win นะฮะ แล้วก็ เอ เอฟ เค ตรงนี้ไปสักพักนะครับยาวๆเลยเดี๋ยวตัดกลับมาตอนที่เราได้ speed ตามที่เราต้องการละ อ๋อลืมไปนะครับเกมนี้มีระบบออร่านะฮะซึ่งอันที่จริงผมสามารถซื้อออร่านี้ได้แล้วนะ ก็ซื้อมาใส่ด้วยเลย ก็เดี๋ยวเราฟาร์มไอ้นี่ไป speed ไปต่อนะครับ โอ้ย โอเคตอนนี้เราเลเวลสามสิบสองแล้วนะฮะเราจะมาดูกันว่าเราจะผ่านด่านนั้นได้หรือเปล่านะ ด่านที่ต่อจากหินกิ้งนะครับ โอเคมาเรามาถึงแล้วนะฮะดูท่าเส้นทางน่าจะต้องตกไปข้างหน้า แล้วเราก็น่าจะต้องหลบเจ้าผีเป็นช่วงๆนะครับก็ผีไม่ได้เร็วมากนะ แต่ว่าเขาก็น่าจะตามไม่เลิก อ่า ตรงนี้นะครับ คือทางออกก็ไม่ได้ไกลมาก อันนี้คือด่านที่เจ็ดนะครับ ซึ่งก็คือ โอ้ โอ้ เราจะต้องหนีให้ทันคลื่นนะฮะ ซึ่งผมไม่คิดว่าผมไหวนะ เรากลับก่อน เราจะเอาวินเพิ่ม และเราก็จะซื้อตัวนี้มาใช้กันนะครับ นี่ โอ้ น้องค่อนข้างคาวาอี้เลยทีเดียวนะ ต่อไปนะครับ เลเวลในการ rebirth เนาะ ก็ประมาณนี้ ใช้ สี่สิบห้า เลเวล สี่สิบห้า นะครับ โอเค โอ้ย ไอ้เจ้าหมอนี่ชวนเราให้ไปกับเขา งั้นเราก็ติดไปเลยนะฮะ ก็ถือว่าเป็นการฟาร์มที่ค่อนข้างง่ายนะครับสำหรับเกมนี้ แล้วก็มีผีตามมาด้วย ก็เกมนี้นะฮะ น่าจะแค่ขอให้เรามีเพื่อนโหดๆนะครับ ก็น่าจะผ่านได้ง่ายๆ แอร์และไดโนเสาร์ตัวนี้นะครับ เหมือนอีวาเกเลียนเป๊ะเลยนะ มาดูกันนะครับ <laughs> เขาพาเรามาถึงด่านที่เจ็ดแล้วนะ แล้วเราก็จะต้องหนีเจ้าคลื่นเมื่อกี้นะครับ อ่า แล้วก็ถึงด่านที่แปด ซึ่งก็ต้องมาทางนี้ โอเค แล้วข้างหน้านะครับ เป็นเหมือนปลากัว อ๋อ แล้วด่านนี้นะคะ ก็ให้เราวิ่งสวนขึ้นมา แล้วก็น่าจะต้องปากัวตรงนี้ ปึ๊บ ตรงนี้ แล้วก็ออกเลย ขอบคุณที่มาส่งเพื่อน โอเคนะ ตอนนี้ก็ สามร้อยเก้าสิบเก้า วินนะครับ เลขสวย แล้วก็รางวัลออฟไลน์เพิ่ม ปึ๊บ อีกสามวิเราจะได้หนึ่งร้อยวินนะครับ รับมาเลย โอเค เดี๋ยวเราจะไปรันอีกรอบหนึ่งนะฮะ นี่ ตอนนี้เราก็วิ่งเร็วโดยที่ไม่ต้องกระโดดแล้วนะครับ ไปเลย โอเค แล้วเราก็รับวินนะฮะ เราก็ซื้อเจ้าตัวนี้มาได้เลย เออน้องค่อนข้างเท่นะฮะ โอเค ก็เป็นว่าสำหรับคลิปนี้นะฮะ เป็นเกมเบาสมองที่ค่อนข้างสนุกดีนะครับ ก็ต้องขอไว้เพียงเท่านี้เลยแล้วกันนะฮะ แล้วก็ใครที่อยากลองเล่นเกมนี้นะฮะ เดี๋ยวผมจะทิ้ง map ลิงก์นี้ ไอ้ทิ้งลิงก์แบบนี้เอาไว้ให้นะครับ ก็ สำหรับวันนี้ผมสี่ไปแล้วครับ